คนไข้จะเห็นหมดเลยว่าตั้งแต่แรกที่ฟันเขาเป็นอยู่นะตอนนี้ไปจนถึงตอนจบอะตอนจบแล้วเขาจะได้ฟันเป็นยังไง สวัสดีค่ะ ชื่อทันตแพทย์หญิงปวีณสุดากนาพันธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเอ๋ยค่ะณตอนนี้หมอก็กำลังเป็นหมอจัดฟันใส Crystal Smile อยู่ที่ Bangkok Smile Clinic ค่ะ คือเราเรียกไอ้เครื่องมือจัดฟันใสอันนี้กว้างๆว่า aligner นะคะ ซึ่ง Crystal Smile เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เป็น aligner เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งmaterial ของเขาเนี่ยผลิตออกมาก็ได้มาตรฐาน USA นะคะ เพื่อใช้ในการจัดฟันใส สิ่งแรกแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องคำนึงถึงเลยก็คือเราจะต้องถามก่อนว่าคนไข้ต้องการอะไรจากการจัดฟันครั้งนี้ เราเองก็จะต้องตอบคนไข้ให้ได้ว่าเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้เขาได้หรือไม่ เราจะต้องมีการตรวจเช็คนะคะ คนไข้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาแบบแค่จุดจุดเดียวแค่ฟันห่าง แต่พอเราไปเจอจริงๆอ่ะเราเจออะไรที่มันมากกว่านั้น เราก็จะแนะนำคนไข้ที่มากกว่านั้น เพื่อให้เขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากการจัดฟันครั้งนี้ไป สแกนภาพภายในช่องปาก แล้วนำภาพ3มิตินั้นนะคะมาทำการวางแผนการรักษา อันนี้แหละจะเป็นตัวที่บ่งบอกเลยว่าเราสามารถที่จะตอบโจทย์คนไข้ได้หรือเปล่าหนึ่งก็คือเห็นผลลัพธ์ได้เลย คนไข้จะเห็นหมดเลยว่าตั้งแต่แรกที่ฟันเขาเป็นอยู่นะตอนนี้ไปจนถึงตอนจบอะตอนจบแล้วเขาจะได้ฟันเป็นยังไง ถ้าประกอบกับว่าคนไข้มีวินัย คนไข้ก็จะได้ในสิ่งที่เราคุยกันไว้วันนั้นเลย มีบางจุดที่เขาต้องการจะแก้ไขเพิ่มเติมให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ อันนี้คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเราก็จะสามารถแก้ไขให้เขาได้ด้วย เพื่อตอบโจทย์กับคนไข้ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะแล้วก็เมื่อคนไข้โอเคกับแผนที่เราวางกันไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะทำการผลิตตัว aligner หรือว่าตัว Crystal Smile กันออกมาค่ะ